กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องตาสาวลาวคือเก่า มื้อนี้น้องตากะสิมาขอบใจ FC เบิดทุกคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาว ฝั่งไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะ น้องตาขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ เด้อที่เข้ามาติดตาม และเป็นกำลังใจให้น้องตามาตลอดเนาะ จนเฮ็ดให้ช่องของน้องตาผ่านมาได้จนถึงทุกมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของน้องตากะได้ 2,000 กว่าซับแล้วเนาะ จั่งใดก็ขอบใจอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ขอบใจหลายๆ FC เบิดทุกคนเนาะ ที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้น้องตา และที่สำคัญ น้องตากะสิมาขอบใจอ้ายคนหนึ่งนะ ที่เฮ็ดให้น้องตามาได้จนฮอดทุกมื้อนี้เนาะ คนนั้นก็คือบ่าวไก่บ้านนาเนาะ บ่าวไก่บ้านนาเป็นผู้สนับสนุนน้องตา เฮ็ดให้น้องตาผ่านมาได้จนฮอดมื้อนี้ แล้วก็ FC เบิดทุกคนเนาะ ถ้าบ่ได้บ่าวไก่ในมื้อนั้นเนาะ ทุกคน FC ทุกคนก็จะบ่ฮู้น้องตามาจนถึงทุกมื้อนี้เนาะ ก็จั่งใดก็ขอบใจเนาะ ขอบใจบ่าวไก่บ้านนาเด้อ ที่โปรโมทช่องของน้องตาให้เนาะ จั่งใดก็ขอบใจลาวหลายๆ แล้วก็ขอบใจ FC ทุกคนนำเนาะ น้องตาก็ดีใจหลายเนาะ ตอนนี้ช่องของน้องตาก็ผ่านแล้วนะ ตอนนี้เว้าหยังบ่ออกเลยเนาะ ความดีใจแบบตื่นเต้นแฮง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็อยากมาขอบใจ FC เบิดทุกคนนั่นแหละ แล้วก็มาขอบใจบ่าวไก่บ้านนานำเนาะ คำสุดท้ายท้ายสุดเนาะทุกคน ก็อยากมาเว้าเรื่องคันถ้าแบบว่าน้องตาเฮ็ดผิด หรือว่าตอบช้า FC เบิดทุกคน น้องตากะขอโทษขออภัยนำเนาะ แบบว่าบางครั้งมันกะตอบบ่ทันเนาะ จั่งใดน้องตากะสิพยายามตอบเบิดทุกคนเนาะ ถ้าผู้ใดมีคำถามอิหยังก็ถามมาได้เนาะ ถ้าน้องตาตอบได้น้องตาจะตอบเนาะ อีกอย่างแบบว่าข้อยก็ยังเว้าบ่เก่งเนาะ แล้วก็ยังมือใหม่อยู่เนาะ ยังบ่ฮู้จักแนวสิเฮ็ดเนาะ ถ้า FC มีคำดีๆ แนะนำ กะแนะนำให้น้องตาแหน่เด้อ เพราะว่าน้องตายังบ่ฮู้อีหยังเนาะ ตัดคลิปอีหยังก็ยังบ่ค่อยเก่ง ก็คือว่าแหละ ก็ฮຽນเฮ็ดเนาะ สุดท้ายเนาะ กะอยากฝากช่องของแฟนเนาะ ฝากติดตามช่องของบ่าวนนท์แหน่เด้อทุกคน ชื่อช่องของลาวนี่เลยเนาะ บ่าวนนท์สะออนเนาะ ฝากเข้าไปติดตามเพิ่นแหน่ ตอนนี้เพิ่นก็ตั้งช่องใหม่เนาะ ก็คนติดตามก็ยังบ่หลาย จั่งใดก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามและเป็นกำลังใจให้เพิ่นแหน่เด้อทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เนาะทุกคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตาคลิปต่อไปแหน่เด้อทุกคน และก็ขอให้ FC กดติดตามและให้กำลังใจน้องตาแบบนี้ตลอดไปเด้อ ขอบใจหลายๆ บ๊ายบาย